สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเคสผู้ป่วยที่จะนำเสนอเล่าให้ฟังนะครับ คนไข้มีปัญหาเรื่องตาซ้ายของเขาเนี่ย ตื่นขึ้นมาบางวันก็จะบวมแล้วก็ ลักษณะบวมแล้วก็แดง เหมือนจะมีการอักเสบ บางทีก็หายอดนอน ถ้าเกิดอดนอนนอนไม่พอ ตื่นมาก็จะมีอาการอย่างนี้หรือเครียดก็จะเป็นเป็นเฉพาะข้างซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นเป็นอย่างนี้มาเป็นปีนะครับ ไปตรวจที่ตาแผนกตามาแล้วปรากฏว่าทุกอย่างดีหมด ก็ไม่รู้จะรักษายังไงนอกจากใช้ยาหยอดตามาหยอด แต่คนไข้ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง แต่สังเกตให้ดีว่าคนไข้คนนี้ไม่ได้มีปัญหาเฉพาะเรื่องของการปวดตานะครับ บางทีเรื่องนอนไม่หลับมีความเครียดมีอะไรหลายอย่างที่มาเกี่ยวข้องกัน จะเห็นว่าในภาพที่นำเสนอนี่ในช่วงแรกคนไข้ก็จะมีปัญหาเรื่องตาบวมอย่างนี้แหละครับ สุดท้ายบางทีคนไข้ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมแล้วล่ะ เพราะว่าตรวจอะไรไม่เจอ แต่มันมีอาการไปเรื่อยๆ ก็ต้องใช้ยาบำบัดเป็นครั้งครั้งไปนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ เราทำการรักษาประมาณสักห้าครั้ง อาการก็จะเห็นเหมือนภาพที่ให้ดูในวิดีโอนี้นะครับ จะเห็นว่าภาพอาการที่ปวดแดงร้อนหรืออาการที่ปวดตานี่แล้วบวมเนี่ย ไม่ค่อยมีอาการแล้ว แล้วก็ตานี่ค่อนข้างที่จะ คล้ายปกติแล้ว ไม่ค่อยมีอาการแล้ว อันนี้ต้องการชี้เห็นว่าบางครั้งเนี่ย ถ้ามองในทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราจะมองว่าเราไปมองพยาธิสภาพที่ตา ซึ่งตรวจแล้วไม่พบอะไร แต่ถ้าในวงการของแพทย์จีนเราจะเห็นว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเลือดลม การที่บริเวณตานี่มันบวมนี่แสดงว่าเลือดมันอั้นอยู่ มันไหลเวียนไม่ได้ เพราะ ถ้าหากว่าเราปรับการไหลเวียนของเส้นลมปราณที่ไปที่ตาเนี่ยให้มัน ไหลได้คล่องนะครับ ตั้งแต่ต้นคอคอด้านข้างเรื่องของรอบๆตาเนี่ย ทำให้โฟลว์ได้ เพราะไอ้ตรงนี้เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีนะครับ อาการบวมพวกนี้มันก็จะหายไปได้ แล้วก็คนไข้ก็จะไม่มีตาแดงไม่มีเลือดคั่ง อันนี้ก็ต้องการชี้เห็นว่าในหลายโรคเนี่ยที่เราไม่รู้จะเรียกว่าโรคอะไร แล้วก็ไม่มีทางแก้ไข ลองมาใช้วิธีการปรับการไหลเวียนของพลัง แล้วเชื่อว่า ถ้าเลือดหรือพลังเนี่ยในร่างกายมันไหลเวียนดีเนี่ยไม่ติดขัดโรคต่างๆที่เราเรียกในทางแผนปัจจุบันมันก็จะหายไปได้ เพราะในทางแผนจีนนั้นเราเน้นเรื่องของเลือดลม เรื่องของเส้นลมปราณที่มันเชื่อมโยง มาทางกล้ามเนื้อและตามอวัยวะต่างๆ ถึงอวัยวะภายในเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน การรักษาจึงจำเป็นจะต้องมองเห็น ถึงการทำงานของอวัยวะภายใน เรื่องของการไหลเวียนของลมปราณ ซึ่งถ้าตรงนี้ดีเนี่ยก็คือสภาพคล่องของร่างกายดี อวัยวะต่างๆก็จะสามารถทำงานปกติได้ แล้วก็ไม่เกิดพยาธิสภาพที่ตามมาในอนาคต นี่ก็เป็นหลักการรักษาของแพทย์แผนจีนครับ